สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับ ในเกม Into the Dead สอง นะครับ ในภารกิจการสังหารโหดรายวันนะครับ ด้วยปืน อาร์ค เจ็ด ลีเจียน นะครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินพี่พูดนะครับ ว่าปืนนี้พี่ไม่อยากทำให้ติด top หนึ่งเพราะอะไรครับ เดี๋ยวเราไปดูกันละกันครับ เพราะว่าปืนพี่อ่ะ มันติดเอฟเฟกต์กระสุนระเบิดมาด้วยครับ มันโกงไปพี่ว่าถ้าทำมันก็เอาเปรียบคนที่เล่นด้วยกันนะครับ เราเล่นสู้มันต้องเล่นสู้แบบแฟร์ๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ถามว่าทำไมกระสุนพี่มันถึงกลายเป็นกระสุนระเบิดไปได้ เพราะว่าพี่ซื้อ skin ครับจากในร้านครับ แล้วตั้งแต่นั้นมารู้สึกหลังอัปเดตมันก็กลายเป็นว่า skin effect ครับมันไปมีผลในการสังหารโหดด้วยนะครับ มันทำให้กลายเป็นว่ายิงแล้วมันโกงชิบหายเลย พี่เลยมองว่าถ้ากูทำมันก็โคตรโกงอะ น้องก็เห็นที่พี่เล่นแล้วนี่ครับว่า ปกติพี่เล่นไม่โกงโหดไหมครับ ก็โหดนะครับ บางคนพี่ยังไม่รู้เลยแต้มสูงๆนี่มันใช้มีดกันบ้างเปล่าวะแต่พี่ไม่เคยใช้มีดนะครับ บอกเลยครับ เล่นพวกนี้พี่ไม่ใช้มีดนะครับ ไปใช้อีเวนต์อย่างเดียว อาจจะให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นอย่างที่พี่พูดจริงไหม นี่ครับ ยิงแล้วระเบิดทำไมมันแหลกจังวะ คือมันเล่นผ่านง่ายมากๆครับ เมื่อก่อนธรรมดาแค่ยิงกระสุนทะลุอย่างเดียวเห็นไหมครับ มันมีระเบิดนะครับ ดูดีๆนะครับ ปับเห็นไหมครับ เนี่ยครับ คือมันโกงตรงนี้แหละครับ พี่เลยไม่อยากเอามาทำรีวิวครับ เพราะไม่งั้นกูยิง เป็นพันก็ยังไม่ตายครับ เห็นไหมครับ เพราะมันโดนนัดเดียวมันตายหมดเลยครับ คือแม่งไรเฟิลดีๆนี่ มายิงแป๊บเดียวครับ พี่แม่งแบบ rank จะ up อยู่แล้วครับ เอ้า มันทำไมมัน lag จังวะเนี่ย อืม พี่คิดว่าไม่แน่พี่อาจจะ หยุดทำเกมนี้ไปสักระยะหนึ่งนะครับ เพราะรู้สึกมันไม่ค่อยมีอัปเดตอะไรใหม่ๆครับ พี่ก็เห็นใจน้องๆที่ตามนะ เหมือนเกมนี้มันเริ่มนิ่งๆอิ่มตัวเปล่าวะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เห็นไหมครับ แป๊บเดียวครับ สองดาวแล้ว ไอ้สองกะโหลกพูดผิดสองดาวอีกปะโถ พี่ว่าจะได้พี่ได้มีเวลาไปทำ Delivery from the Pain ด้วยนะครับ อืม เห็นไหมครับ มันกลายเป็นกระสุนระเบิดนี่แหละครับ จะเห็นนะครับ ปกติถ้ายิงธรรมดานี่ไม่ขนามือเลยครับ นี่แบบ ให้มึงเยอะยังไงก็ยิงผ่านได้ครับ ก็พี่ถึงบอกครับว่ามันโกง นี่นะครับใส่ที่พี่ไม่อยากทำ เพราะมันโกงจริงๆ คือถ้าแบบไม่กระสุนหมดหน้าซอมบี้นี่คือไม่ตายจริงๆนะเห็นปะแป๊บเดียวมันก็ผ่านแล้วครับอ่ะพี่ปล่อยตายนะครับ อันนี้คือรีวิวให้ดูเฉยๆนะ ว่าทำไมพี่ถึงบอกปืนนี้พี่ไม่ทำให้ติด top หนึ่งนะครับ เพราะว่า มันเป็นปืนที่ สำหรับพี่แล้วมันโกงเลยแหละ พี่ก็เลยไม่อยากทำเพราะว่าถ้าทำมันก็ยิงกันสามสี่ห้าพันนะกว่าจะตายอะไรเงี้ย หรือจนกว่าเราจะง่วงจะหลับแล้วเผื่อปล่อยตายเองครับ แต่ก็เห็นแล้วนะครับ มันสามารถใส่เอฟเฟกต์ กระสุนระเบิดในปืน สังหารโหดได้นะครับ เพียงแค่เราซื้อ skin เท่านั้นเอง นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำ ปืน อาร์ เจ็ด ลีเจียนให้เป็นกระสุนระเบิดนะครับในภารกิจการสังหารโหดนะครับเพียงแค่เราซื้อ skin แค่นั้นเองครับ มันก็จะกลายเป็นปืนระเบิดไปเลยนะครับ ซึ่งถามมันเล่นง่ายจนแบบอืมกูไม่รู้จะเล่นไปเพื่ออะไรเนี่ย คือมันผ่านได้ง่ายมากจากเมื่อก่อนตอนแรกที่พี่ยังไม่ได้ซื้อคือมันก็ ผ่านยากอยู่นะครับแต่กลายเป็นว่าตอนนี้มันเลยเป็นอะไรที่เล่นผ่านง่ายมากเลยครับอืม ครับถ้าใครอยากผ่านด่านนี้ง่ายๆพี่ก็แนะนำนะครับว่า เอา ให้ไปอืม ซื้อหา skin มาใช้นะครับนะครับก็คือ skin ตัวนี้ครับ นะครับถ้าน้องเพียงแค่น้องซื้อ skin ครับพอน้องเข้าไปในด่านสังหารโหดรายวันมันก็จะ เปลี่ยนปืนอาร์คลีเจียนที่มีแค่กระสุนเจาะทะลวงกลายเป็นกระสุนระเบิดให้น้องโดยอัตโนมัติเลยนะครับเนี่ยครับแค่นี้ซื้อ skin ตัวนี้เองครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวการทำปืน อาร์ เจ็ด ลีเจียนในภารกิจการสังหารโหดให้เป็น ปืน อาร์ เจ็ด ลีเจียนที่มีประสิทธิภาพกระสุนระเบิดนะครับซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่รีวิวเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงช่วงนี้มันโควิดระบาดก็ระมัดระวังตัวกันหน่อยนะครับไม่จำเป็นก็อย่าไปไหนดีกว่าอยู่กับบ้านนั่งเล่นเกมดีกว่าครับปลอดภัยนะครับ ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ